ไม่จริงครับคุณผู้ชมครับ Ultra Power Tycoon ในที่สุดเขาก็ได้อัปเดต New Power พลังใหม่ Oh my god so ตื่นเต้น guys อยากรู้จังเลยว่าเป็นพลังของใคร เป็นพลังของ minato ใช่ spoil ให้เลยสำหรับใครคนไหนนะครับที่ไม่รู้ว่า minato เป็นใคร ไม่เป็นไร ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน จนผมจะต้องมา search ใน Google นะครับ คามิคาเซ่ minato สิ่งเดียวที่ผมรู้นะครับเกี่ยวกับ minato ก็คือเขาเป็นพ่อของ naruto ใช่ผมรู้แค่นี้เฮ้ยไม่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้ก็คือเขาโคตรเทพนะครับเขาเป็นถึงโฮคังเงะเลยนะเว้ยรุ่นที่ เท่าไหร่วะใช่รุ่นที่ 4 <laughs> สรุปมึงรู้อะไรบ้างวะเนี่ยคชาโคตรเท่คุณผู้ชมครับนั่งสมาธิอย่างเท่ <laughs> โอเคปิดหน้านี้ก่อนแต่ก่อนที่ผมนั้นจะเล่นเป็น minato จริงๆนะครับผมต้องขออนุญาตเล่นเป็น wood master ก่อนนะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน tycoon ที่ผมยังแปะคุณผู้ชมค้างเอาไว้ ยังไม่มีโอกาสได้มาเล่นสักทีโอเคคราวนี้เราจะค่อยๆเล่นนะครับ tycoon ของ minato เนี่ยมีชื่อว่า God Speed นะครับซึ่งทุกห้องที่ผมเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเต็ม <laughs> หาห้องเล่นยากมากจริงๆเป็นแบบตัวละครใหม่ไงทุกคนเธอทุกคนอยากเป็น minato อยากเป็น minato ในชีวิตจริงแต่ช่างมันเดี๋ยวเรานั้นเป็น wood master ก่อนก็ได้พลังแรกของ wood master เลยเนี่ยก็คือแขนไม้คุณผู้ชมครับ แขนไม้ <laughs> เหมือนฉันแบบโดนตัดแขนแล้วฉันพิการนะครับแล้วเราต้องแบบใส่แขนเฝือกไม้เนี่ยมันเอาไว้ต่อยคนอื่นเหรอเนี่ย God man ไม่ค่อยเท่เลยว่ะ Wood Punch นะครับ ต่อยไม้ถ้าต่อยไม้ลองดูนะ ว้าวเฮ้ยทำเป็นเล่นไป นี่ท่าต่อยไม้เลยนะเว้ยเอาจริงๆนะผมคิดไม่ออกเลยว่าเราจะชนะคนอื่นได้ยังไงนะครับเห็นพลังสองพลังแล้วแบบกูแบบเหนื่อยใจคุณผู้ชม ต่อให้แบบผมเติมได้เงินมาเยอะๆนะเว้ยแต่ผมก็ยังรู้สึกแบบเหนื่อยใจอยู่ดีลอง wear suit ดูคุณผู้ชม มันเป็นชุดอะไรวะ ว้าว ชุดอะไรเนี่ยซามูไรเหรอคุณผู้ชมซามูไรไม้เฮ้ยทำเป็นเล่นไปหน้าตาดีใช้ได้ <laughs> หน้าตาดีใช้ได้อันต่อไป Wood Hell นะครับ ไม้นรกเหรอวะ เฮ้ย เท่ว่ะ เท่นะครับแต่ว่าต้องอยู่ในระยะใกล้ผมมองว่าน่าจะหาแดกไม่ได้เอาจริง Wood Trap โอ้โห น่าสนใจกับดักไม้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมจะลองไป PVP นะครับด้วยท่าทั้งหมดที่ผมมีก่อนเฮ้ยเพื่อนลองพลังใหม่ฉันดูไหม Wood Hell นี่เป็นไง โอเค โอเค ผมสู้เขาไม่ได้ <laughs> ทำไมกูสู้เขาไม่ได้วะฮึบ Wood Punch ต่อยหน้าวิธี <laughs> ดูแกเจอ Wood Trap ซอ What the heck เฮ้ย naruto มานี่ มานี่ อู้ อู้อู้คือมันต้องหลอยคนอื่นพอสมควรนะคุณผู้ชม Wood Hell <laughs> สนุกสุดๆอ่ะแล้วเป็นท่าต่อยพลังไม้ วิธี คือผมดูละตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมลองใช้พลังดูนะครับคุณผู้ชมครับ มันแบบ เหมาะในระยะใกล้ใกล้จริงๆคุณผู้ชม เจอตัวไหนที่อยู่ไกลนิดนึงเนี่ย ผมว่าท้อว่ะ จริงๆ กูว่าท้อเลยนะครับ Elder Tree Attack เอาละท่าพวกนี้ ผมหวังว่ามันคงจะมาแก้เกมได้นะครับ ท่าอะไรวะ ทำไมกูมองไม่เห็น โอ้ เสกต้นไม้ออกมาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย Forest Attack ล่ะ ท่าป่าโจมตี <laughs> เนี่ย มันไม่ได้เหมาะสำหรับแบบ Oh my god ไม่มีท่าระยะไกลเลย guys ฮะ naruto แกต้องเจอท่า Elder Tree Attack เป็นยังไงล่ะ ไม่โดนเลยกูกระสุนวงจักรอีก หนึ่งนะ Wood Trap แกต้องมาเหยียบตรงนี้ แล้วแกจะโดนกับดัก ไม่มีใครมาเหยียบเลย Wood Hell นี่เป็นไงล่ะโอ้ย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  stop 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 Wood Punch Forest Attack เป็นยังไงล่ะ โดนหนึ่ง combo นอนเลยอย่างนี้ แกนะแก ต่อยต่อย เฮ้ย เฮ้ยทำไปเล่นไป มันใช้ได้อยู่อ้าวอ้าวอ้าวใครโจมตีกูมาวะ Rage เหรอ พลังแห่งความคลั่ง แกหรือเปล่าตะกี้แกทำอะไร ทำอะไรนะฮะ มาให้ต่อยซะดีๆ คลั่งอย่างนั้นเหรอ Wood Hell Bruh สิ่งที่ผมชอบนะครับ คือมันแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกโดนนี่เป็นยังไงล่ะ โดนไปเต็มๆเลยสิเป็นยังไงล่ะ โดนป่าโจมตี ป่าโจมตี Wood Punch ต่อยหน้าไปทีนึงเป็นยังไงล่ะ โอ้โห ใครโจมตีกูระยะไกล ไอ้ Push นี่มันใช้ได้เลยนะ Wood Trap เอ้า ขอโทษคุณผู้หญิงผิดตัว Wood Punch ต่อยไปที <laughs> ใช้ได้อยู่ Wood Punch นี่เจอท่าป่ามรณา Death Fell ช่วยด้วยความตาย ไม่เว้ย ไม่มีการช่วยใดๆทั้งสิ้น ท่าต่อย เออ <laughs> นี่อะไรเนี่ย ท่า 1,000 หมัดไม้เหรอ ทำไมชื่อมันเท่อย่างวะ อะไรคือ 1,000 หมัดไม้ฮึบฮู Oh my god โอล่า Holy smoke นี่มันโอล่านี่หว่าเฮ้ยเท่จังเลย เฮ้ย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 มึงต้องการอะไรจากกู เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน นะครับ ชอบเหรอฮะชอบแล้วใช่ไหมแก Wood Trap ด้วย เจอทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ Wood Punch ด้วย เดี๋ยวเถอะแก เดี๋ยวเถอะ เจ้าหมอนี่นี่กวนผมตั้งแต่ตะกี้ละ เอ็งต้องการอะไรฮะต้องการอะไร สงสัยอยากจะเจอ 1,000 หมัดไม้ 1,000 หมัดไม้ ซ่าโอล่าโอ้โหโอล่าโอล่าโอล่า ฉันเข้ามาอยู่ในบ้านแกแล้ว แกจบแล้วเจอท่าอย่างเท่ ท่าแบบยังไงวะท่าปลูกป่าคุณผู้ชมครับเจอท่าปลูกป่าโอ้ my god เพื่อนนายทำอะไรเราไม่ได้เลย so sad มันยังไงอะฮะอุ้ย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 จะตายโอ้โหกู หมัดไม้ใส่เดียว yes เดี๋ยวเถอะแกโดนท่านี้ โดนท่านี้ด้วย Wood Trap ขังมันไว้ก่อน เจอนี้ ทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม ผมถือว่ามันเถื่อนมากๆโอ้ยนอไอตัวนี้ มันหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะแก ฮึบโอล่า มึงไม่เจอโอล่าเป็นสักทีนึงเป็นยังไงเหรอฮะ โอล่าคุณผู้ชมครับ Forest Attack เจอท่านี้ด้วย Boot Trap หนึ่ง combo <laughs> บ้าจริงตะกี้มันอยู่คนเดียวเลยเอาละ ผมได้เล่นเป็น God Speed แล้วหาห้องอยู่ประมาณ10กว่ารอบ กว่าจะเจอห้องที่ผมนั้นได้เล่นเป็น God Speed เว้ยโอ้เพื่อนขอโทษด้วยนะเราเห็นว่านายนั้นจะแย่งเราเป็น God Speed อย่างนั้นเหรอโอ้ my god so sad ผมวิ่งแข่งกับเจ้าหมอนั่นเว้ยตอนเริ่มเกมนะครับ มันเลยทำให้ผมนั้นต้องกดเติมซื้อสิ่งนี้ไปนะครับเพื่อที่ผมนั้นจะได้เล่นเป็น God Speed ทำไมต้องตั้งชื่อว่า God Speed ด้วย เทพแห่งความเร็วพระเจ้าแห่งความเร็วแสดงว่าตัวละครนี้ต้องแบบเถื่อนโคตรๆคุณนาย my god คุณนายเหรอวะ นี่อะไรเนี่ยคุณนายคุณผู้ชมมีดนินจา guys Energy Attack อันนี้น่าจะเป็นกระสุนวงจักรหรือเปล่าวะกระสุนวงจักรเว้อไม่น่าใช่เอ้ยแต่พลังเถื่อนนะทำเป็นเล่นไปเฮ้ยมันเถื่อนนะเว้ย ผมมองว่าแค่2พลังเนี่ย ไม่น่าจะสามารถสู้คนอื่นได้ เอาละ ลองใส่ power suit ก่อน สูตรของเขานั่นจะเป็นยังไง โอ้โหโอ้โหกู แม่เจ้า เปลี่ยนกลับเป็นตัวละคร <laughs> ด่วนๆเลยไหม แทบจะรับไม่ได้เปิดโหมดสาเก <laughs> เปิดโหมดอะไรนะคางเงะโหมดเซียนไม่รู้แต่ว่าเป็นโหมดเนี่ยคุณผู้ชมภาพของจริงสุดเท่ปะทะภาพที่อยู่ใน Roblox minato เห็นแล้วอยากตายกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม Light Slicer โอ้ที่หั่นแสง Speed Mode เฮ้ย Fox Attack ใช้กบโจมตีนะครับ Speed Mode นี่คืออะไร Speed Mode โอ้ว้าว my god นี่มัน The Flash Jesus รวดเร็วอ่ะ I am the Flash นะครับ The Flash <laughs> เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่แม่งเจ๋งดีว่ะ The Flash แป๊บหนึ่งมันสู้คนอื่นได้ไหมวะ Speed Mode มัน Energy Attack ซอบึ้ม Light Slicer ซอหุยหุยโคตรเท่อ้าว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  Frog Attack กบโจมตี พ่นเซมัน <laughs> What the heck is กบโจมตีโอ้ my god มันเป็นกบอะไรวะเปเป้ the Frog คุณผู้ชม นั่นมันไม่ใช่กบที่ฉันรู้จัก แม่เจ้า Light Slicer หยุดก่อน damage เข้าไปเยอะมากๆ พอสมควรโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ย naruto แกนะแก ฉันเป็นพ่อแกนะเว้ยเป็นยังไงล่ะฮะ ต้องเจอ กบ attack เป็นไงล่ะ <laughs> Oh my god Light Slicer สวิง โหโคตรเท่เฮ้ยเท่จังเลย damage เข้าไปเยอะพอสมควร Light Slicer เนี่ย damage แรง แล้วเจอกบ พ่นไฟใส่อึ่ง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 ดับนะครับ เป็นเปเป้ the Frog พุ่งออกมาด้วย เน้นมีมเลยนะครับ เน้นมีมท่าต่อไปคุณใน teleport เฮ้ยเหมือนไอ้ท่านี้มันผมเคยเห็นอยู่ เนี่ยมันเป็นท่าที่แบบปาดาวกระจายไปแล้วแล้วมันก็ teleport ไปตามดาวกระจายอ่ะคุณผู้ชมโคตรเท่ อันต่อไป Flying God พระเจ้าบินได้เหรอวะ คือแบบแต่ละท่านี่กินขาดคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองดูคุณไอ teleport ดูนะ ถ้าผมลองปาไปดูชิงโอ้โห เย็ดแค่ เท่จริง อันนี้เท่จริง Flying God นี่คืออะไรวะ พระเจ้าบินได้ ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองใช้พระเจ้าบินได้ใส่ naruto ดูนะครับ speed mode ก่อน พระเจ้าบินได้เอล โว้บินได้จริง <laughs> โอเค โอเค ผมคือเขามาคุยกันอยู่ แกนะแกโดน speed mode Light Slicer แมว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  Flying God เรียบร้อยเป็นไงล่ะ แม่งว่าวไม่โดน โอ้โหขอโทษครับ ขอโทษ เป็นยังไงล่ะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้คูไนนี่แหละจิ้มมัน มานี่ Come here Come here guys Come here <laughs> โดนจิ้มพุงไปทีหนึ่งโว้เพื่อนแน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอว่าอยากเล่นกับเราอยากเล่นเหรอ อยากเล่นเหรอฮะ เป็นยังไงล่ะฮะ ต้องโดน slicer ด้วย โอ้โหโคตรโกงสองท่าคือตายคุณผู้ชม คือใส่ ulti ทีหนึ่งแล้วก็ใส่ Light Slicer นะครับ แม่งจบจริงๆ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีคือมัน cooldown นานมากคุณผู้ชมครับ cooldown นานมากจริง บางทีแบบกว่าที่เรานั้นจะได้ใช้อีกท่าหนึ่งคือกูแก่ตายก่อนนะจริงๆเฮ้ย งู งูพิษ แกมันคือโอโรจิมะ แม่งดูดิ มันเอางูมาจี้ผมกูด้วย เดี๋ยวก่อนนะแก speed mode ว้า นางงูพิษต้องเจอกบ เจอกบซะหน่อยเป็นยังไงล่ะฮะงูพิษเหรอวะงูพิษอุ้ยอุ้ยอุ้ย แป๊บนึงนะคุณนายสไลเซอร์ ปึ๊บ ชวิง เย็ดแช่โคตรเท่อะ กูโดนประตูตายที่ไหนมีการทะเลาะที่นั่นย่อมมีตรูฮึบ อย่างเท่ โคตรเท่ว่ะ เฮ้ยเท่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 สุดๆไปเลยผมชอบมากๆสรุปเลยนะครับสนุกมากแล้วก็โกงมากๆด้วยสำหรับ minato อาจจะหาห้องเล่นได้ยากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้นั้นเป็นตัวใหม่ไงและคนกำลังเห่อกันมากๆนะครับก็ลองมาเล่นดูแม่งโคตรเทพ